ผู้ชายหวั่นไหวกับอะไร ผมเชื่อว่าคำถามเนี่ยครับเป็นคำถามที่ผู้หญิงหลายคนเนี่ยอยากรู้ครับว่าฉันเนี่ยต้องทำตัวไงเพื่อให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกหวั่นไหวผมอยากจะบอกแบบนี้ครับสิ่งที่ทำให้ผู้ชายหวั่นไหวเนี่ยครับมันมีกว้างมากๆเลยครับมันอาจจะเป็น detail เล็กน้อยๆที่บอกไปในคลิปนี้บอกก็บอกไม่หมดคงจะพูดกันยาวน่าดูเลยเพราะว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยครับมันมีลักษณะที่แตกต่างกันไปครับแต่วันนี้ครับผมจะ scope มาให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆเลยครับว่าสิ่งที่ทำให้ผู้ชายหวั่นไหวเนี่ยมันมีวิธีทำง่ายๆยังไงคุณฟังผมให้ดีนะครับการที่คุณจะทำให้ผู้ชายหวั่นไหวนะครับคุณต้องเล่นกับประสาทสัมผัสทั้งห้าของเขาครับประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้าง หนึ่ง รูป สอง รส สาม กลิ่น สี่ เสียง ห้า สัมผัสมาเริ่มข้อที่หนึ่งกันครับผู้ชายจะหวั่นไหวกับผู้หญิงทางสายตาครับเวลาที่คุณจ้องมองเขาด้วยสายตาที่มันน่าดึงดูดสายตาที่มันมีเลสในมันทำให้ผู้ชายเนี่ยเกิดความคิดและหวั่นไหวได้ครับหรือว่ารอยยิ้มที่คุณส่งให้เขามันก็ทำให้เขาหวั่นไหวได้เช่นกันครับและเนี่ยคือสิ่งที่ตาเขาเห็นครับมันถึงเป็นสัมผัสที่เรียกว่ารูปไงครับอันนี้รวมถึงในเรื่องของสไตล์การแต่งตัวรูปร่างหน้าตาต่างๆด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณทำสัมผัสในเรื่องของรูปได้ perfect ก็มีโอกาสที่ผู้ชายคนหนึ่งจะหวั่นไหวกับคุณได้ครับและสัมผัสที่สองครับก็คือรสครับไอ้รสนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องให้เขากินคุณอย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่มันหมายความว่าคุณต้องสร้างประสบการณ์ให้เขาทางรสชาติครับอย่างเช่นคุณพาเขาไปทานร้านอาหารอร่อยๆหรือว่าคุณซื้อของอร่อยๆไปฝากเขาแล้วคุณมี moment ร่วมกับเขากินของอร่อยด้วยกันมันจะทำให้เขาเกิดความหวั่นไหวในตัวคุณได้ครับอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวผมเองก็พิสูจน์มานะครับว่าเวลาที่ผมพาผู้หญิงไปทานข้าวร้านอาหารอร่อยๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเกิดความประทับใจในตัวผมได้ง่ายมากกว่าผมพาไปร้านอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าเขาได้กินร้านอาหารอร่อยเขาได้มีความสุขกับสิ่งที่เขากินและมันทำให้บรรยากาศโดยรวมกับเรามีความสุขตามไปด้วยและสัมผัสที่สามเขาก็คือกลิ่นครับคุณเคยเดินผ่านผู้ชายคนไหนที่ฉีดน้ำหอมแล้วคุณต้องหันควับไหมครับผมครับเป็นคนหนึ่งที่เคยหันควับเพียงเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยผมหอมแค่เดินผ่านได้กลิ่นผมเนี่ยถึงกับหันไปดูเลยว่าเฮ้ยใครว่าผมหอมจังและแน่นอนครับว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยครับทำให้คนเนี่ยอยากเข้าใกล้เราต่อให้หลับตาอยู่ข้างคุณเขายังรู้สึกว่ายังอยากอยู่ใกล้คุณเลยเพราะว่าคุณมีกลิ่นที่หอมนั่นก็หมายถึงว่าคุณใช้น้ำหอมที่มันเข้ากับคุณหรือคุณใช้น้ำยาสระผมที่มันแบบโอ้โหหอมไปทั่วท้องถนนอะไรแบบนี้ครับเรื่องกลิ่นเนี่ยครับมันทำให้คนเนี่ยหวั่นไหวได้จริงๆและสัมผัสที่สี่ครับก็คือเสียงครับเสียงเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องเสียงใสน่ารักแอ๊บแบ๊วเท่านั้นนะครับแต่ว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยสามารถอ้อนได้ถูกไหมครับไอเสียงขี้อ้อนของคุณเสียงสองของคุณเสียงสามของคุณหรือเสียงที่ห้าสิบของคุณเนี่ยไอเสียงพวกนั้นนะครับมันทำให้คุณดูเป็นคนขี้เล่นมากขึ้นดูมีบุคลิกที่มันน่ารักมากขึ้นนะครับหรือรวมไปถึงการที่คุณเรียกชื่อเขาหรือการที่คุณมีชื่อพิเศษให้กับเขาเช่นไอ้เต้าอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือมันเป็นอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายนึงอ่ะมีภาพจำที่น่ารักน่ารักของคุณได้ครับโดยการที่คุณเนี่ยใช้สัมผัสเนี่ยทำให้เขาหวั่นไหวครับและสัมผัสที่ห้าครับก็คือการสัมผัสนั่นเองครับและผมก็เชื่อว่าสัมผัสเนี่ยเป็น damage ที่รุนแรงที่สุดเพราะว่าถ้าถามว่าผู้ชายหวั่นไหวกับอะไรอ่ะแค่ ผู้ชายเอามือวางอยู่แล้วมีผู้หญิงเอามือมาจับหลังมืออย่างเงี้ยจับแค่วิสองวิพอนะแค่แตะๆอย่างเงี้ยแค่นี้ก็เก็บไปคิดทั้งวันได้ละหรือแค่เอามือเดินชนกันนิดหน่อยแค่นี้ผู้ชายก็เกิดการหวั่นไหวได้ละหรืออาจจะเป็นการจูงมือข้ามถนนก็ได้มันทำได้หลายเวครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันต้องทำแบบไม่ตั้งใจทำแบบเผลอๆทำแบบจะแตะก็แตะไม่นานถ้าโดนก็โดนแค่สะกิดอะไรอย่างเงี้ยห้ามทำนานเพราะว่าถ้าทำนานมันจะเกินคำว่าหวั่นไหวแล้วเขาอาจจะมองเราไม่ดีเป็นไปได้ถ้าทำทำแป๊บเดียวแล้วมันจะดูน่าค้นหาดูน่าดึงดูดครับและเกิดความหวั่นไหวในหัวของผู้ชายได้ครับและถ้าถามว่าผู้ชายหวั่นไหวกับอะไรก็คือห้าสัมผัสนี่แหละครับที่ทำให้ผู้ชายหวั่นไหวก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเราไม่มีทางรู้ครับว่าผู้ชายคนนี้จะไปโดนสัมผัสไหนแล้วรู้สึกตื่นเต้นหรือหวั่นไหวสิ่งที่คุณพอทำได้ครับก็คือคุณต้องทำให้ทุกสัมผัสเนี่ยมันมีครับและมันน่าดึงดูดยกตัวอย่างเช่นอย่างผมครับเวลาผมจะไปเดทกับใครสักคนเนี่ยครับหนึ่งผมต้องแต่งตัวดูดีครับชุดที่ใส่กางเกงทรงผมหน้าตาผิวพรรณทุกอย่างมันต้องพร้อมรสก็คือผมต้องพาผู้หญิงไปกินร้านอาหารที่อร่อยๆกลิ่นก็คือผมต้องฉีดน้ำหอมไปครับเพื่อให้เวลานั่งใกล้ๆเนี่ยเขาได้กลิ่นเราและมีผู้หญิงหลายคนมากๆนะครับที่ทักกลิ่นน้ำหอมผมว่าเฮ้ยกลิ่นเนี้ยชอบจังเลยซื้อที่ไหนมาแล้วมันทำให้ผู้หญิงเกิดความประทับใจครับว่าเราดูเป็นคนสะอาดดูแลตัวเองแล้วก็เสียงที่ผมใช้ครับผมก็จะขี้เล่นของผมไปกวนตีนบ้างขี้อ้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่ทำให้ผู้หญิงมองว่าเรามีหลายบุคลิกและดูมีเสน่ห์ดีและข้อต่อไปครับก็คือการสัมผัสครับบางทีครับเวลาข้ามถนนเนี่ยครับผมก็จะจูงมือเขาข้ามครับหรือว่าบางทีเวลาเล่นกันเนี่ยครับก็จะมีโดนเนื้อโดนตัวกันบ้างครับแต่ว่ามันอยู่ในขอบเขตที่ผู้หญิงเขาไม่รู้สึกว่าเขาโดนคุกคามนะครับซึ่งเราก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ให้ดีและทั้งหมดเนี่ยครับคือสิ่งที่ผมทำครับเวลาที่ผมไปเดทกับผู้หญิงก็จะมีผู้หญิงประทับใจในสัมผัสแต่ละสัมผัสที่มันแตกต่างกันไปซึ่งแน่นอนครับว่าเราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนไหนชอบแบบไหนเช่นเดียวกันครับคุณที่ดูคลิปนี้อยู่คุณไม่รู้ครับว่าผู้ชายที่คุณไปเดทด้วยเนี่ยเขาชอบแบบไหนเพราะฉะนั้นทุกสัมผัสมันต้องทำให้ดีที่สุดในแบบของคุณเองครับและคุณจะมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองที่ไม่มีใครในโลกนี้เหมือนคุณครับ ผม Chong Charis ครับ